กูน้ำเด้อ
สวัสดีครับ
ข้ากินกาแฟอยู่
พอครับ Paiboon แบบย่ำมาเสาครับพี่น้อง กล่องสุ่มครับกล่องสุ่ม เห็นจ้ะ ช่องดังเขาเฮ็ดนะครับกล่องสุ่มยูทูบ <laughs> มื้อนี้กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มอาหารปลาน้องสาวครับน้องเขยกับแม่เอามาฝากอ้ายเนาะ ฝากครอบครัวเนาะครับ เข้ามาเบิ่งกันครับเอามาใกล้ครับพี่น้องเอามาใกล้ มาเข้ามาใกล้เบิ่งกล่องสุ่มนะมันมีอย่างแน่ครับ โอ้แพ็คมาอย่างดี โอ้พี่น้อง
ไม่หนูสิ
กล่องสุ่มอาหารครับ
เอาหนูออกมาก่อน
ใช่นะครับ
เอาหนูออกก่อน
โอ้พี่น้อง นี่ เอียนเนาะปลาไหลปลาไหลครับ เอียน ปลาไหลเนาะพี่น้อง อันนี้เอียงนี่ อันนี้เป็น
นี่กระปูดอง
กับปูหน้าดองนะครับเนาะ ปูหน้าดองโอ้
มันสุดยอดดีเด้ปูหน้าดองนั่น
ปูหน้าดองครับ ต่อไปเอียงนี่แม่
สมไข่ปลา
มัมไข่ปลา โอ้ย
อันนี้หัวเป็ด
อันนี้หัวเป็ดครับ น้องเคยเอาสันแล้วเอามาฝาก เอามาเฮ็ดกินน้ำกันนะครับเนาะ
เอาไปน้ำไปสีมันดูคุณ
อันนี้เอียงครับนี่
ปลาข้าวปลาเสี่ยมปลานั่ง
ปลาข้าวปลาเสียมปลานั่งโอ้ยอันนี้ โลละแพงนะครับเนี่ยเท่าไหร่กันเนี่ย โลละ
โลละ120
โล120ปลาเสียมปลานั่ง
ใส่ตัวไหน
ปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องเนาะ
ตายตาย
บาทนี่ที่เด็ดครับที่เด็ด
เอาเข้าไป
ที่เด็ดครับพี่น้อง หนูหน้าครับหนูหน้า หนูหน้าครับ อ่ะพี่น้องครับ หนูหน้าอันนี้ปูหน้าครับผมอุ้ยฟิตแข็งมาเลย
หนูหน้าผ้าโซก
หนูหน้า หนูหน้านะครับโอ้ยของกินมา แต่บ้าน น้องแกซิตี้ขอนแก่นซิตี้นะ
ขอนแก่นนะ
พี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่า กล่อง อาหารปลานี่กล่องซุ่มอาหารปลานี่ มาจาก ไม้เอ็มจิตไม้น้ำค่ำนี่ มีมูลค่าจักบาทนะครับเนาะ ลองคอมเมนต์เขามาเบิ่งครับ สองมื้อนี้ไปเข้าไปหาเห็ดน่ากิน เดี๋ยวพอกันอีกตอนเข้าเห็ดเรียบร้อยแล้วบ่ นี่ครับพี่น้อง แล้วครับวันนี้ เมนูแรกครับ อ้อมหนูสะก้อนมือนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้ย ทึกตักไปทึกน้ำลายแตกนะผม ชิมก่อนเนาะ
เอาผู้ไปวัดท่านไหนมาอยู่เด็ก
สุดยอดเลยครับ หัวหนู ฮะ
มิจะบอก
มาพี่น้องมา
กินกินกิน
ขวหนูขวหนู
อ้อมหนูจ้ะเอาปั่นเขาใส่มือหลานจักโตนี่
เอาหมูเอาหมู
โอ้แห้งแขนเสียบกันให้มันสิจุ่มมันสิข้าวมันสิข้าว เออหูขึ้นจังไหม
สุดยอดภาพยนตร์ไทยอีหลี มันบ่เป็นหนังขายยาเลยครับเด้อ
โอ้ย
มันแสบแห้งนี่
อ้อมไป อ้อไว้น่ะ เอาผักใส่เอาผักซี่เอาผักหอม
กินบ่เบิดแล้ว
อืม
อันนั้นแม่ให้กากาก
นั่นสันหมูรถ
ให้กากาก
อืม
ยังไม่กินหนัง
อันนี้ป่นปูพี่น้องป่นปู
บัดนี้เจ้าของปวดหัวเจ้าของเลยบัดนี้
ลาบเป็นแสบเลย
<laughs> ลูกหลานไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อันข่อยอ้อไว้น่ะมันทอเป็นซางามมันจะบ่หัดแหก
อืม
โอ้ยกินไปกินมามันเข้มอีกเดียวอะ
อืม
เข้ม
สัมผัสคุณนะครับ คุณกินหนูหน้านี่อ้อมแบบ
อืม
ผมเสียอย่างเดียวว่า แก้วคุณหายไปใส่เบิดขนาด
มันต้องไปนั่นอยู่แล้วไปห้องปั้นแล้วเนี่ย
อืม
เอาให้หน่อยกิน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 
อืม
พี่อ้ออยู่ห้องฟัน ป้อนเขาสารัดเบิดเด้อ
อืม อืม อีกครั้งนึง
เป็นไง
อืม
งำ
อ๋อมันลงข้างมาขวดเลย
อื ม
กินน้ำ อยากอยู่ใส่มันแซ่บอยู่ในเฮียน
ดูอ่อนๆครับ
มึงออกไปใจไปตัวท่าน
สุดยอดครับผม
สัมผัสได้เลยครับปากบ่ออกครับ
มาพี่น้อง
พ่อบอกเราไม่จะใส่ไรกางเกงขาสั้นตัวนี้
ผมสัมผัสได้เลย
อืม
ขาสั้นทอนคุย
ครับลูกคุณครับแต่ว่าปากบ่ออกว่ามันแสบขนาดไหน
อืม
แขววองกินยังดูรถโอ้
ไปนั่งกิน
กินกว่าหนูอ่างแม่มัน <laughs> กินกว่าหนูอ่างแม่มันพี่น้อง
เฮ้ยทั้งสี่ใจทั้งสี่ตัวเว้ยใจทั้งสี่
อืม
มันสุดยอดเลยครับ
อ้อมปลาข้าวนะ
ผมว่าคุณนี่จำน้ำ
อันนี้อีหยัง
อ๋อแมน
เอาจำน้ำเอา
ย้อนแสงแน่น้อยหนึงนะครับพี่น้อง
ดูหัวโลด
ก็
พอแล้วพอแล้ว
ไปให้บุญลบปนญี่ปู
เอาซ้ำนี่เนาะ
คนนี้กับ
กะ
ปนญี่ปูก็บัดนี้
พอลูกกลัวผมพอแล้ว
ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปน้ำกันนะครับเนาะอันนี้เป็น
โอ้ยหนาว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  ฝ้าวไว้สั่นโอ้
ป่นปู
ย่านสั่นบ่ท่านเพิ่นไปหอดอีหยังคนที่สอง คนที่สองตาย
นั่นนั่น
เสียงหนาวกับว่ามี
นั่นนั่นครับ
หาวเลย
เจ้าของกองซุ่มครับนั่นแหละเสียเขานี่เด้อ เสียสีเข้มๆโอ้ย้อนแสงครับพี่น้องนั่นครับครับเอา เพิ่นเอามาฝากเนาะ
เนี่ยแต่ก็จะนั่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
นี่กุ๊ก มือนี่ฟิ
เจ้าเบื้องหลานผมเลย
บ่ว่าบ่
บ่เพิ่นก็บ่ถามดอกอึกอึกอักอัก
จำน้ำมันยัง เฮ้ยมันสุดยอด อร่อยวะ
ครับ
เมาเหรอเลย
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเนาะ
อันนี้ยังเนี่ย
กินอ่างหนากะอยาวากันเด้อ
เบื่อไก่
นะครับขอบคุณหลายๆครับ
นั่นน่ะ
โอ้เสียไม่ใส่แม่หมู
สุดท้ายนี่ก็
หนาวแล้ว
ขออวยพรสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ไปก่อนครับสวัสดี